สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ก็น่าจะเชื่อถือได้นะเพราะข่าวออกมาทุกสำนักอะเดี๋ยวนี้ข่าวไวจนน่าจะเป็นความจริงอะการเมืองอะนะมันก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงบางทีมันก็ต้องมีต่างฝ่ายต่างได้เปรียบก็ต้องอาจจะแบบมีการการพูดเท็จบ้างหรืออะไรเงี้ยเราก็อันนี้ความจริงเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะนะภาพเราไม่เห็นนะเพียงแต่ว่าฟังจากข่าวสารจากจากทางเน็ตทางอะไรเนี่ย มันก็มีออกมาให้เราเห็นเราก็ก็ฟังหูไว้หูแหละแต่ว่าสักวันมันต้องออกมาเป็นความจริงอะ
น่าจะน่าจะน่าจะจริงนะคะ ถ้าไม่งั้นจะมีข่าวได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็ก็เขาคงมีคำตอบของเขาอะค่ะ ถ้าคิดว่าถ้าถ้าเขาแก้อย่างนี้ก็แสดงว่าคือต้องมีประเด็นอื่นที่แบบอาจจะทำให้เขาต้องแบบออกมาพูดปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางทหารเขาจะออกมาไหมหรือยังไงแล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นทางออกของประเทศก็ได้ หรือไม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตัดสินใจ
ผมคิดว่าก็น่าจะจริงอะครับผมข่าวบ้านข่าวเมืองมันมาขนาดนี้แล้วครับผมทาง โลกเน็ตโลกอะไรมันก็ไปกันกว้างครับเร็วครับผมมันเป็นเรื่องของแบบนี้ครับมันก็มีมายาวนานกันมากแล้วครับแต่มันก็ต้องหาข้อแก้ไขให้สิ้นสุดสักทีอะครับผมก็ถ้าคุยกันได้ตกลงกันได้ก็ถือว่าดีอะครับผมมันจะได้สงบเรียบร้อยทีครับผม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับ สำหรับค่ำวันนี้นะครับสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับหนึ่งวันก่อนที่จะถึงกำหนดสำคัญนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับในฐานะผอ.สอชเนี่ยนะครับก็วันพรุ่งนี้อัยการก็จะนำตัวไปส่งศาลนะครับซึ่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเท่าที่ฟังจากคุณชวดลอินทโกปาลสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันว่าจะไปแน่นอนในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาแต่ว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณเข้าใจว่าจะเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่าคุณสุเทพบอกว่าติดภารกิจในการเป็นผู้นำของกลุ่มผู้ชุมนุมพรุ่งนี้จะเดินสายไปพบผู้บัญชาการเหล่าทัพและจะไปพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับให้แล้วเสร็จภายในสองทุ่มหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้นะครับว่าจะขับเคลื่อนหรือว่าจะยุติการชุมนุมนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าคุณสุเทพพรุ่งนี้จะไม่ไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องจับตาดูนะครับว่าถ้าคุณสุเทพเทือกสุบรรณพรุ่งนี้ไปเจอผบตรนะครับพลเอกอดุลแสงสิงแก้วจริงๆนะครับต้องไม่ลืมว่าคุณสุเทพนั้นถือว่ามีข้อหากบฏรออยู่แล้วนะครับศาลอนุมัติออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ถ้าไปเจอนะครับในส่วนของพลเอกอดุลแสงสิงแก้วแล้วไม่มีการควบคุมตัวไม่มีการจับกุมนี่จะเจอ หนึ่งห้าเจ็ด เข้าไปด้วยนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นในมุมมองของแกนนำมวลชนคนเสื้อแดงกันหน่อยก็แล้วกันสำหรับประเด็นเชื่อหรือไม่คุณสุเทพเข้ารอหนึ่งรอพบบิ๊กทหารนะครับไปที่คุณเจ๋งดอกจิกนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเจ๋งครับ
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ ครับคุณเจ๋งในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามันมีข่าวลือเยอะเรื่องที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเข้าไปที่รอหนึ่งรออก็คือ กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ไปเจอกับ บิ๊กทหารทั้งบิ๊กทหารปัจจุบันแล้วก็บิ๊กทหารในอดีตเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้ทางรองโฆษกกองทัพบกจะออกมาปฏิเสธหรือแม้แต่พลเอกประวิตรก็ดีพลเอกประยุทธ์ก็ดีออกมาปฏิเสธแต่ว่าในมุมของคนที่เป็นมวลชนคนเสื้อแดงเป็นแกนนำนปชเชื่อหรือเปล่าว่าคุณสุเทพเข้าไปที่นั่นจริง
เชื่อว่าเข้าไปจริงครับ
เชื่อว่าเข้าไปจริงแล้วทำไมคุณสุเทพต้องมา
เชื่อว่าเข้า
ทางกองทัพต้องออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงไม่มีไม่มีการเข้าพบ
อ๋อเหมือนกับว่า คุณมีเมียน้อยและเมียจับได้จะถามว่าเมียน้อยไหมคุณจะยอมรับไหม
อ๋อโอ้นี่ไปไปเปรียบเทียบเป็นภรรยาน้อยเลยเหรอคุณเจ๋งคุณยศวริศฮะ
ครับ
อืมอืม
ครับผม
ครับ
สมมติว่าคุณจะไปเที่ยวอาบอบนวดเนี่ยเมียจับได้ว่าเห็นเห็นแป้งติดมาเนี่ยเห็นแป้งติดมาเนี่ยติดกระดือมานะบอกว่าคุณไปอาบนวดมาใช่ไหมคุณจะรับกับเมียไหมฮะ
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นต้องบอกกับภรรยาบอกว่าไปประชุมกับเจ้านายใช่ไหมไปประชุมกับเจ้านายหรือว่าต้อง
ครับผม
เออเออครับ
ตลกฮะเรื่องนี้เรื่องตลกและที่สำคัญที่สุดที่คุณ อ่าคุณสุเทพที่บอกว่าแถลงข่าวว่าวันพรุ่งนี้สองตอนไม่เกินสองทุ่มเนี่ย
ครับ
เจ้าเข้าไปพบกับ
อืมผบ.เหล่าทัพผบ.ตำรวจอ่า
อ่า ผบสูงสุดผบสูงสุดและก็ผบเหล่าทัพแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นโมเดล ความคิดเห็นของพวกส่วนตัวของผมนี่นะน่าจะเป็นโมเดล
อืม เป็นโมเดลยังไงฮะ
ที่มีการจัดวางมีการจัดวางไว้เรียบร้อยมีการประสานทางทางลับไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เข้าใจว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่ใหญ่ใหญ่กว่านี้เนี่ยฮะใหญ่กว่าใหญ่กว่ากองทัพเนี่ย
ครับ ครับ
ใหญ่กว่ากองทัพที่คือหรือไม่ก็ที่กองทัพเกรงอกเกรงใจเนี่ย และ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 สุเทพที่ซึ่งเป็นตัว ตัวหมากตัวหนึ่งที่เดินตามคำ ตามผู้ผู้ประกับผู้กำกับผู้เล่นอีกคนหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าคุณสุเทพเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่แกนนำตัวจริงถ้าพูดกันกันตรงตรงตรง
คนเดียวกันนี่แหละครับ ไม่ใช่ตัวจริง ไม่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 ใช่ตัวจริงฮะไม่ใช่ตัวจริง
ครับ อืม
คุณสุเทพไม่ใช่ตัวจริงนี่คือหมากตัวหนึ่งที่ให้สุเทพเป็นตัวเดิน
ครับ
แล้วก็ผู้เล่นคือตัวเดียวกันที่จะประสานกองทัพกับคุณสุเทพ
อ๋อ ครับ
อันนี้คือการการแสดงนะเป็นการแสดงบทหนึ่งที่สุเทพเข้าไปพบ กับ
อ๋อ
เหล่าทัพเนี่ย
ครับ
เพราะความเป็นจริงแล้วคือมีการประสานไว้เรียบร้อยแล้วมีการประสานหรือมีการความคิดผมความคิดของพวกผมนะ
อ๋อ ครับ
ว่าน่าจะมีการประสานไว้ไว้เรียบร้อยแล้วและก็ไปเล่นตามบทนี้
อืม ครับ
แล้วคำตอบก็คงมีไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน
ทางออกจะเป็นยังไงคุณยศวริศเพราะว่าฟังจากคุณสุเทพเนี่ยบอกว่าจะเดินสายไปพบให้เสร็จก่อนสองทุ่มและจะมีการแถลงแล้วอาจจะเป็นเรื่องของการยุติการชุมนุมด้วยหลายต่อหลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่มันมีนัยยะมากเลย
ครับ นี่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 คือการ นี่นี่คือการนี่คือการแสดงที่ต้องแสดงไปตามบท
ครับ อืม
ที่แสดงไปตามบทที่ผู้กำกับคนเดียวกันผู้สร้างคนเดียวกันเนี่ยที่ได้กำกับและก็ได้สร้างไว้
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อให้คุณสุเทพเนี่ยหาทางลงหรือหาทางเดินต่อหรือยังไงก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นน่าจับตามองตรงที่ว่าพรุ่งนี้
ครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ย
ครับ
ที่จะไปร่วมวงสนทนาหรือไม่ถ้าไปร่วมวงสนทนาคุณสุเทพซึ่งเป็นกบฏซึ่งโดนออกหมายจับโดยศาลอาญาเนี่ย
อืม ครับ
เป็นปรากฏตัวอยู่หน้าต่อหน้าเจ้าพนักงานถ้าไม่มีการควบคุมตัวเนี่ยพล
อืม
ตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วแก้วเนี่ยจะผิดกฎหมาย
ครับ
อาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดทันที
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเลยเหรอฮะ อ่า
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
จะมาปรากฏตัวผู้ต้องหาเนี่ยผู้ที่โดนหมายจับมาปรากฏตัวต่อเจ้าพนักงานเนี่ยต่อหน้าเจ้าพนักงานที่ไม่มีการควบคุมตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
ต้องควบคุมตัวถ้าไม่ควบคุมตัวต้องผิดกฎหมาย
อืม ครับ
มาหนึ่งห้าเจ็ดทันที
อืม
ทีนี้เนี่ยบทเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากคุณประจักษ์ครับวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
คุณสุเทพจะเล่นบทอย่างไร และผู้กำกับเนี่ยจะสร้างสร้างเรื่องนี้ไว้เนี่ยให้สุเทพไปพบ
อืม อืม
อย่างไร
ครับ
ซึ่งได้เขียนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ
ได้เขียนเรียบร้อยแล้วแต่ไปเขียน
มันมันจะหักจบยังไงในมุมของคุณยศวริศคิดว่ามันจะหักจบยังไงฮะ
อันนี้อันนี้เป็นที่ที่สนใจมาก
ครับ
ถ้าทหารทั้งสี่เหล่าทัพเนี่ย
อืม
เซเยส
ครับ
เห็นว่าการกระทำการของนายสุเทพเนี่ย มีความชอบธรรม
ครับ
จบเลยฮะประชาธิปไตยบ้านเราจบเลย
อืม คือเห็นด้วยเนี่ย
ถ้าทหาร
เห็นด้วยเนี่ยจะหมายถึงนัยยะมันจะหมายถึงเรื่องที่จะให้นายกลาออกจากรักษาการด้วยหรือเปล่าคุณยศวริศหรือว่าไม่รวม
ทุกเรื่องที่สุเทพเสนอ
ครับ
ทุกเรื่องที่สุเทพเสนอ
อ๋อ
เงื่อนไขต่างๆมาสามสีเงื่อนไข
ครับ
นั่นแหละครับถ้าถ้าทางกองทัพเห็นด้วยกับเรื่องนี้เนี่ย ก็แปลว่าประชาธิปไตยบ้านเราจบเลย
อืม ครับ
จบเลยและทีนี้ก็ก็จะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเสื้อแดงแล้วล่ะ
อืม ครับมันจะไม่หาทางออกที่ที่ไม่ไม่แตกหักอย่างนั้นได้ไหมคุณยศวริศเพราะว่าถ้ากองทัพเนี่ยทำตามข้อเสนอห้าหกข้อที่คุณสุเทพประกาศออกมาเนี่ยโอ้โหมันเท่ากับว่ามวลชนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคงจะยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ครับมันมันไม่ไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยแล้วบ้านเมืองจะถอยหลังเข้าคลองอีกสิบสี่สิบห้าปีแล้ว
อืมอืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นการเงื่อนไขของสุเทพเนี่ยมันไปไม่ได้ครับ
ครับ
มันขัดรัฐธรรมนูญหมดเลยและมันไปไม่ได้
อืม ครับ
สภาประชาชนตั้งไม่ได้เอากฎหมายไหนรองรับ
อ่า
นายกมาตราเจ็ดก็ทำไม่ได้
เป็น ไปได้ไหมคุณยศวริศว่าอาจจะเจอกันครึ่งทางก็คือเอาละนายกตอนนี้ก็ถึงขั้นถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วยุบสภาเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นนายกรักษาการแล้วก็อาจจะ ให้ทางกองทัพนี่อาจจะสนับสนุนแนวทางของคุณสุเทพอะไรบางอย่างแต่ว่าไม่รวมถึงการไปกดดันให้นายกลาออกจากนายกรักษาการแล้วให้ทุกอย่างจบคุณสุเทพกลับมาประกาศบนเวทีว่าเอาละตอนนี้ทหารตำรวจประกาศชัดเจนแล้วว่าอยู่เคียงข้างประชาชนแต่เพื่อให้ทุกอย่างมาเดินหน้าต่อไปได้ไม่มีปัญหา ขัดแย้งเกิดขึ้นก็เลยเรายุติการชุมนุมเอาเพียงแค่นี้จบ
คำว่าทหารยืนข้างประชาชนเนี่ยประชาชนฝั่งไหนล่ะครับ
ครับ อืมก็ก็นี่ฮะก็เป็นคำถามเนี่ยครับ
ประชาชนฝั่งประชาธิปไตย ประชาชนฝั่งประชาธิปไตยหรือประชาชนหยิบมือเดียว
อืม
ซึ่งมาแสนห้าแล้วเขากล่าวหาว่ามวลมหาประชาชนล้านห้าห้าล้านเนี่ย
ครับ
คือทหารจะยืนฝั่งไหน
อืม
ประชาชนฝั่งซีกประชาธิปไตยหรือ ประชาชนที่มีอยู่หยิบมือเดียวคือ
ครับ
แสนห้าที่ออกมาเต็มทั้งเก้าทัพเนี่ย
อืม
ประมาณแสนห้าไม่เกินสองแสนเนี่ย
ครับ
อันนี้คือแล้วไปถามคนอีสานคนเหนือ หรือยัง
อืม ครับ
ว่าเขาเห็นด้วยไหม
อ่าแม้คุณคุณคุณเจ๋งก็รู้อยู่คุณเจ๋งอยู่ในแวดวงการเมืองมายาวนานพอสมควรคุณเจ๋งก็รู้ว่าเวลาไปคุยกันเนี่ยคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเวลาออกมาเนี่ยประเด็นที่คุยกับสิ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์มันอาจจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่หรอกบางทีก็รู้อยู่คุณเจ๋งก็รู้อยู่
และขณะที่นายกรัฐมนตรีจะถอย ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองก็ต้องพูดเยอะหน่อยอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ตัวเองก็ไม่พูดถึงอะไรทำนองเนี้ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า ใช่ไหม
ทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่พวกเรากำลังมองก็คือว่าปปชจะชี้มูลสามร้อยสิบสองคน
ครับ อืม
อ่าสสวเนี่ยแหละ
ครับ
ที่ที่มันจะเข้าเงื่อนไข เลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์
ครับ
ผมว่าพวกนี้เนี่ย ที่เมื่อลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ย
อืม
ชี้มูล ในช่วงระหว่างเดือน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 ปลายเดือนธันวาเนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าลืม
ไม่น่าจะทันหรอกคุณยศวริศเท่าที่ฟังจากคุณวิชามหาคุณนะผมเข้าใจว่าไม่ทันหรอกถ้าจะทันก็ลุ้นใกล้เคียงวันที่สองกุมภาถ้าเร็วสุดนะเร็วสุดน่าจะใกล้เคียงแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงจากปปชน่าจะเป็นโครงการรับจำนำข้าวมากกว่าคุณยศวริศนะ
ครับก็ก็ก็ไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะเพราะวิชามหาคุณเนี่ยเป็น
อืม อ๋อไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เอาเป็นถึงปปชเนี่ยออกมาออกมาชี้อย่างนี้เนี่ยออกมาให้ข่าวอย่างนี้เนี่ย
อ่า ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของปปช
อืมอืม
ที่จะต้องบอกไกด์บอกไกด์บางเรื่องบางราวซึ่งเป็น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 สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
คุณวิชามหาคุณที่ออกมา ส่งสัญญาณบางเรื่องเนี่ยน่าน่ากลัวและน่าระวัง
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงพวกผมประวัติตั้งคลึงกันว่ากลัวจะไม่มีการเลือกตั้งเลยซ้ำ
ครับ
ถ้าทหารเนี่ยถ้าทหารเนี่ยเข้าข้างมวลมหาประชาชนกับประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ อืม ครับครับคุณคุณคุณยศวริศขอคำถามสุดท้ายก็แล้วกันนะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามที่คุณเจ๋งพยากรณ์เมื่อสักครู่นี้ว่าผู้นำเหล่าทัพเนี่ยแล้วก็เอาละยอมคุณสุเทพเนี่ย
ไอ้สองซีกนี่แหละ ครับ
แล้วมวลชนเสื้อแดงจะทำยังไงต่ออ่ะสมมุตินะซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดนะแต่ว่าสมมุติไว้เป็นเป็น worst case scenario อ่ะอืมอืม
อ๋อ ก็คือคือมวลชนเสื้อแดงเนี่ย มวลชนเสื้อแดงเนี่ยอยู่ข้างประชาธิปไตย
ครับ อ่า
อยู่ข้างประชาธิปไตยถ้าทหารไปทางซีกมวลมหาประชาชนของคุณสุเทพซึ่งมี แสนกว่าคนเนี่ย
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
อ่าเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่แน่นอนนะ
ครับ
ผมถือว่าบ้านเมืองจะไม่เป็นประชาธิปไตยอีกแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นซีกประชาธิปไตยก็ต้องออกมาเขาไม่อยู่นิ่งแน่นอนนะ
ครับครับเอาละเราก็ได้แต่หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคุณยศวริศมันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นะ
ก็ต้องภาวนาภาวนา
ครับครับ
ภาวนาให้บ้านเมืองมันให้บ้านเมืองมันเดินไปได้การท่องเที่ยวเสียหายหมดเวลานี้เศรษฐกิจพังวอดวายหมดแล้ว
ครับ อืมอืมอืมครับครับเอาละเอาละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าทหารสี่เหล่าทัพเนี่ย
ครับ
ที่เคยสัญญาว่าจะไม่ปฏิวัติเนี่ยหรือจะไม่ไม่กระทำการที่มันมันนอกลู่นอกทางนอกนอกความเป็นประชาธิปไตยแต่ผมว่าบ้านเมืองไม่จะเดินไปได้
อ่าเอาละเอาละทุกคนก็ห่วงใยประเด็นนี้อยู่ขอบพระคุณคุณยศวริศนะครับขอบพระคุณนะครับ ครับสวัสดีครับคุณยศวริศชูกล่อมนะครับหรือว่าเจ๋งดอกจิกนะฮะอ่ะก็เชื่อว่าคุณสุเทพไปเจอจริงนะฮะแล้วก็บอกว่านี่มันเป็นละครที่มีการเขียนบทเอาไว้แล้วคุณสุเทพเป็นเพียงแค่ ตัวแสดงนะครับคนหนึ่งในบทละครเรื่องนี้ซึ่งมีผู้กำกับอยู่เบื้องหลังอ้าวนี่ในมุมของคุณยศวริศชูกล่อมนะครับหรือว่าเจ๋งดอกจิกนะครับแกนนำนปชนะอ้าวระหว่างนี้นะครับเราไปฟังความเห็นของท่านผู้ชมกันต่อนะครับเราเปิดสายนะครับอ่าคุณสมชายกำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์มือถือได้นะครับเพราะจะได้ยินเสียงผมสามารถที่จะตอบโต้กันได้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์บนหน้าจอทีวีหน่อยก็แล้วกันไปที่คุณสมชายกำแพงเพชรก่อนครับคุณสมชายสวัสดีครับ คุณสมชาย ยังอยู่ไหมคุณสมชายครับ อ่ายังไม่อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นจากในซีกของทางอดีตสสของประชาธิปัตย์กันบ้างนะครับ คุณวิทยาแก้วพระไดนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วคุณวิทยาครับสวัสดีครับ ครับคุณ ครับคุณคุณวิทยาครับเกิดอะไรขึ้นคุณสุเทพ